สวัสดีครับทุกๆท่านครับผมเคคนสร้างได้วันนี้ผมจะมาเปิดประสบการณ์ตรงจากการใช้ปั้มลม Dewalt ให้ทุกท่านได้ฟังกันเลยครับว่าผมเจออะไรมาบ้างผมเจอในเรื่องของน้องน่าจะรับงานหนักไม่ไหวหรือว่ายังไงอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วมันเกิดเจ๊งบง เจ๊งบงบอกตรงๆเลยว่าเจ๊งบงแต่ข้อดีนะผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีของบริษัทนี้นะครับมันมีรับประกันอยู่สามปีผมก็เลยส่งไปเคลมที่บริษัท อ่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ลงทะเบียนออนไลน์ด้วยนะไม่ได้เคยลงทะเบียนเลยเพราะผมซื้อมาใช้งานอย่างเดียวแล้วคราวนี้เปิดไม่ติดใช่ไหมผมก็เลยส่งไปที่บริษัทเขาผมก็นึกว่าจะรับประกันไม่ได้แต่ที่ไหนได้เขาก็ไม่ได้เรื่องเยอะนะเขาบอกว่าให้เอาใบซื้อขายมาก็ได้ผมก็เลยเอาใบซื้อขายส่งไป พร้อมกับปั้มลมที่ผมส่งเคลมแล้วได้เจ้ากล่องนี้มาเนี่ยผมกำลังรอลุ้นอยู่นะว่าเนี่ยผมจะเปิดกล่องไปพร้อมๆกับคุณเลยว่าไอ้กล่องที่เขาส่งกลับมาเนี่ยมันเป็นตัวใหม่หรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวเก่า ที่ผมส่งไปเคลมนั่นเองอันเนี้ยรอลุ้นไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะพาเปิดให้ดูนะครับมาเรามาเริ่มแกะพร้อมๆกันแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าได้ตัวใหม่มาผมผมสารภาพตรงนี้แล้วว่าผมจะใช้น้องอย่างทนุถนอมขึ้นนะฮะเพราะว่ามันก็ยังเหลือประกันอีกหลายปีนั่นแหละแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะใช้ให้มันหนักหน่วงอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าเหมือนเหมือนน้องจะไม่ไม่ใช่ว่าจะรับงานหนักหนักหนักได้นะครับใช้ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แนะนำนะจากประสบการณ์ตรงที่ผมใช้นะฮะเขาเขียนไว้เลยว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีเขียนไว้เลย เนี่ยแฟลตโวลต์นะให้ให้ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ดีกว่าของผมใช้ยี่สิบโวลต์ธรรมดานะครับมันก็เลยแบบว่าตัดบ่อยมันหมดบ่อยประมาณนี้ ใช้ปั๊มได้ไม่กี่ทีก็หมดแล้วเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างใช้แรงแบตเยอะนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูกัน ที่ผมลุ้นนะไม่ใช่ว่าลุ้นอะไรนะครับผมลุ้นให้มันเป็นตัวใหม่นั่นแหละ ผมก็อยากจะ ได้ของใหม่เหมือนเราได้ของมาไม่ดีอะไรประมาณนี้แต่จริงๆของมันอาจจะดีนั่นแหละครับ ตัวใหม่หรือตัวเก่า ดูสิ พันมาซะ แข็งแรงเชียว เหมือนจะเป็นตัวใหม่เลยนะครับทุกท่าน ถ้าเป็นตัวใหม่ อันนี้คือข้อดีของบริษัทเขานะเราส่งเคลมอะไรไปอ่ะมักจะได้ตัวใหม่นะครับ มานะครับแต่ผมก็ลุ้นนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวใหม่ไหมแต่มันขึ้นในข้อความเหมือนกันนะครับว่าเบิกศูนย์เบิกตัวใหม่หรือว่าไงไม่รู้นะ นี่ฮะมีป้ายแท็ก แท็กอ่าการซ่อมนะครับ แกะให้ดู โอ้ มันคืออะไรมันคืออะไร ว้าว น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับ แต่เขาน่าจะเปลี่ยนอะไหล่ให้เรา เอาแล้วทำไมมีใบรับประกันมาให้ด้วย งงไหม เดี๋ยวรู้เลย เฮ้ย เหมือนเป็นตัวใหม่ครับทุกท่าน อู้ ฮึบ ได้ตัวใหม่มาครับ ไม่ใช่ตัวเก่านะครับ ผมทำตำหนิไว้แล้ว นี่เราได้ตัวใหม่มา ว้าว ก็เนี่ยที่ทุกท่านเห็นนะครับ ใหม่มาก มันเป็นตัวใหม่เลย เหมือนเขาเบิกตัวใหม่มาให้เลยครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลย แต่ว่าน่าจะผ่านการทดสอบหรือว่าการเทสมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตเตอรี่เสียบแล้วลองเปิดดูนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม เนี่ยผมใช้แบตก้อนนี้แหละครับ ตอนนี้ผมซื้อแบตใหม่ก้อนหนึ่งละ เพื่อมาใช้งานตัวนี้ดูนะ อ้าว โอเค สรุปแล้วน้องใช้งานได้ปกตินะครับ แล้ว เวลาใช้ก็คงต้องระมัดระวัง อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เขาให้มาเลยนะ ไม่ได้ผ่านการใช้งาน เดี๋ยวผมคงต้องโทรไปถามศูนย์เขาด้วยว่า เวลาใช้เสร็จอะมันต้องถ่ายน้ำทิ้งหรือไม่อะไรยังไงนะครับ เออ เข้าท่าดีผมว่าบริษัทนี้เขาโอเคอะไม่ผิดหวังครับที่เราซื้อของที่มันมีราคาสูงนะ เวลามาใช้งานเราก็ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยนะ โอเค ก็ได้มาละ ลูกรักของผม โอเค ถอดแบตออก ปิดไปก่อน เก็บไว้เหมือนเดิม หรือว่าอาจจะต้องถ่าย เดี๋ยวรอถามเขาอีกที นะ มา เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแล้วกัน ก็ สรุปนะครับ ผมส่งซ่อมไปแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ได้ของมาใหม่ ก็ผิดคาดจริงๆนะครับ ผมก็นึกว่าเขาจะซ่อมให้ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนอะไร แต่สุดท้ายได้ตัวใหม่มาใช้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ก็ขอบคุณ Dewalt ด้วยที่แบบว่า ยังรักลูกค้าอยู่นะครับ เวลาเครื่องเสียชำรุดเสียหายอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ทิ้งลูกค้าใช่ไหม มีระยะการรับประกันตั้งสามปี ปั้มลมตัวนี้เหมาะกับปืนยิงตะปูนะครับ ผมว่าเน้นๆเลยนะ ปืนยิงตะปู แล้วก็เติมลมได้อะไรได้นะครับ เหมาะกับที่เราจะพกพาเข้าไปในไซต์งานต่างๆแบบ ทำรี renovate ภายในบ้านเราเล็กๆน้อยๆทำงาน DIY อะไรประเภทนี้ครับ สบายๆ คุณซื้อได้จบได้ จบงานได้อ่าแล้วก็พร้อมกับระยะเวลาการรับประกันระยะเวลาการรับประกันที่เต็มประสิทธิภาพจริงๆสามปีอ่าพังก็ไม่ต้องกลัวนะครับเขาเบิกตัวใหม่ให้คุณ อ่าอันนี้นะในกรณีของผมนะเบิกตัวใหม่แต่ของคนอื่นนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะไปเจออะไรบ้างนะครับหรือว่าผมเจอเพียงผมคนเดียวก็ไม่รู้นะ อยู่ๆมันก็น็อกไปแล้วผมก็ลองส่งไปเคลมผมก็ได้ตัวใหม่มาอ่า ก็ แนะนำเลยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่ชอบทำงาน DIY ภายในบ้าน แล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อของใหม่ เราไปซื้อของ ที่มันไม่มีระยะการเวลาการรับประกันให้เราเนี่ยก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะแต่ตัวนี้มันมีระยะการ การรับประกันให้ถึงสามปีก็เลยจบได้สวยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วก็ถ้าชื่นชอบนะในปั้มลมตัวนี้นะฮะ เคยเห็นผมทำงานผ่านตามาบ้างนะคุณก็กดซื้อใต้ลิงก์ที่ผมจะทำไว้ให้ทุกท่านได้กดสั่งซื้อได้เลยนะครับสวัสดีครับ